เย็นวันอาทิตย์ครับผม ที่นี่ตลาดนัดนางรองนะครับ ยามเย็นๆครับผม บรรยากาศวันนี้คึกคักมากเลยครับผม
ลดได้เลยนะคะ 120ค่ะ
ดูนะครับ มีหอยแครง หอยนางรมครับผม
เลือกเลยค่ะ
แซลมอนดองกุ้งดองก็มีนะครับ
100 บาท
ร้านโคตรตำสารคามยำมะม่วงบรบือครับผม
เลือกคิวได้เลยนะคะ
เชิญแวะเชิญมาชมได้นะครับ อาหารอร่อยๆมี ร้านเดียวนะครับ ร้านส้มตำ ตลาดนัดนางรอง มาเดินกันได้เลยนะครับ ทุกคน